ข้อคิดจากหนังสือ mindset 1. กล้าที่จะฝันแล้วทำในสิ่งที่ชอบ ทุกความสำเร็จนั้นล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นจากจินตนาการของเราก่อนทั้งนั้น ไม่มีคนรวยที่ไหนที่ไม่มีความฝัน ทุกคนล้วนแล้วแต่มีความฝันกันทั้งนั้น แต่ต่างกันที่คนรวยส่วนใหญ่ เขากล้าที่จะฝันว่าตนเองสามารถรวยได้ ส่วนคนจนแม้แต่ในจินตนาการก็ยังไม่เห็นว่าตนเองเป็นคนรวยเลยด้วยซ้ำ ดังนั้นถ้าเราเป็นคนที่กล้าฝัน มั่นใจว่าตนเองสามารถสร้างเงินได้จำนวนมหาศาล ก็ให้เราเอาความมั่นใจนั้นมาร่างแบบแปลนให้เป็นรูปเป็นร่าง แล้วทำตามสิ่งที่ฝันนั้นด้วยความสามารถทั้งหมดที่เรามี โอกาสที่เราจะเป็นคนรวยได้ก็จะเกิดขึ้น ยิ่งถ้าเราได้ทำในสิ่งที่เราชอบ ก็จะยิ่งทำให้เราเข้าใกล้ความฝันได้ง่ายมากยิ่งขึ้น 2. ความมีวินัยและความสม่ำเสมอ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม สิ่งสำคัญที่จะเป็นปัจจัยให้เราประสบความสำเร็จได้นั้น ก็คือความมีวินัยและความสม่ำเสมอ การทำงานทุกอย่าง ถ้าขาดวินัยก็จะทำให้งานของเราไม่คืบหน้าตามที่ได้วางแผนเอาไว้ แต่ถ้าเราสามารถทำได้ตามที่ได้วางแผนไว้ งานของเราก็จะมีความคืบหน้าอยู่ทุกวัน ไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรก็ตาม ก็ให้เราพยายามแก้ไขสิ่งนั้น แล้วทำงานให้เสร็จตามที่ได้ตั้งใจเอาไว้ ความสำเร็จก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้น และถ้าเรามีความสม่ำเสมอในการทำงาน ไม่ทิ้งงาน สามารถทำงานนั้นได้เป็นประจำ โอกาสที่งานนั้นจะสำเร็จลงได้ก็จะมีมากยิ่งขึ้น เราอาจจะสังเกตเห็นได้ว่า คนรวยส่วนใหญ่นั้นเป็นคนที่มีวินัยต่องานของพวกเขามาก ถ้าเราอยากจะรวยแบบเขา เราก็ต้องมีวินัยแบบเขาเช่นกัน 3. แก้ปัญหาให้คนอื่น เดิมทีแล้วการค้าขายนั้น เริ่มมาจากการที่มีคนสร้างสิ่งของที่มีประโยชน์ และสามารถแก้ไขปัญหาในชีวิตของตนเองได้ เมื่อมีคนมาเห็นเข้าแล้วเกิดอยากได้ จึงได้เริ่มมีการแลกเปลี่ยนกันเกิดขึ้น สุดท้ายก็มีการกำหนดราคาในการขายขึ้นมา ดังนั้นคนรวยส่วนใหญ่จึงร่ำรวยขึ้นมาได้ด้วยการช่วยแก้ไขปัญหาเล็กๆ น้อยๆให้กับผู้คนจำนวนมากนั่นเอง หน้าที่ของเราก็คือ เราจะต้องหาให้ได้ว่าเราสามารถที่จะช่วยแก้ไขปัญหาอะไรให้กับคนอื่นได้บ้าง หากเราทำสิ่งนั้นได้ รายได้ก็จะเริ่มทยอยตามมาเอง 4. หา connection ที่มีคุณภาพ แม้ว่าเราจะสามารถสร้างธุรกิจของตนเองให้เติบโตได้ แต่ถ้าเราไม่มีคนคอยช่วยเหลือ ก็อาจจะต้องใช้เวลานานกว่าจะสำเร็จ หรือถ้าเราบริหารจัดการไม่ดี ก็อาจจะไม่สำเร็จเลยก็ได้ ดังนั้นถ้าจะให้ดี เราก็ควรที่จะมีคนรู้จักที่เชี่ยวชาญในธุรกิจที่เราทำไว้ด้วย ถ้าได้คนที่มี connection